ดีที่พาชมไปดูอาชีพเสริมของพี่น้องเกษตรกรจังหวัดนครราชสีมา ต้องบอกว่าเป็นอาชีพเสริมที่สร้างรายได้สุดปัง มาพร้อมกับการเลี้ยงกระต่ายขาย สร้างรายได้ครึ่งแสนต่อเดือนเลยทีเดียวค่ะ มาแล้วคุณผู้ชมขานี่เลยนะคะ ไปกันที่วารินฟาร์มกระต่ายที่โคราชนี่แหละค่ะ ฟาร์มนี้เขาเพาะกระต่ายเนื้อแล้วก็มีกระต่ายสวยงามค่ะรวมๆกันแล้วมีกระต่ายทั้งหมด แปดร้อย ตัวนะคะ แยกเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ ห้าร้อย ตัว เพื่อส่งขายให้ตลาดบ้านคลองสารเพชร อำเภอหนองบุญมากที่จังหวัดนครราชสีมา จุดเริ่มต้นของการเพาะเลี้ยงกระต่ายมีที่มาที่ไปอย่างไร เดี๋ยวต้องให้คุณจิรเมธนามวงศ์เจ้าของฟาร์ม เป็นนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ สำนักงานเกษตรอำเภอหนองกี่เป็นคนเล่าให้ฟังค่ะ
จุดเด่นของภาคอีสานคือเรามีงานประเพณี ทั้งปี แต่เราไม่มีกระต่าย ไม่มีจุดในการผลิตกระต่าย เรารับมาจากจตุจักรบ้างอะไรบ้าง ทีนี้ปุ๊บเมื่อ เราเลี้ยงกระต่ายเราก็หวังเพื่อที่จะผลิตแล้วเขามารับใกล้ๆ เพราะว่างานงานประจำปีในภาคอีสานค่อนข้างเยอะภาคอีสานมีทั้งหมด ยี่สิบ จังหวัด ใช้กระต่ายปีหนึ่งค่อนข้างเยอะ ทีนี้ปุ๊บเราก็เลยมาคิดว่าเออกระต่ายถือเป็นทางเลือกหนึ่งในการทำอาชีพเสริมของเรา
คุณจิรเมธเล่าให้ฟังนะคะว่าเริ่มต้นการเลี้ยงเนี่ยไปศึกษาหาความรู้แล้วก็สังเกตตามตลาดใหญ่ๆในกรุงเทพและต่างจังหวัด ก็พบว่าตลาดมีความต้องการค่อนข้างสูงค่ะ จึงตัดสินใจไปซื้อพันธุ์กระต่ายมาจากราชบุรี สิบสี่ ตัวเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด การเลี้ยงกระต่ายก็ไม่ได้ยากนะคะ แถมใช้เวลาดูแลไม่มากด้วย ให้อาหารเพียงครั้งเดียวต่อวันสำคัญที่สุดก็คือการปรับสภาพโรงเรือนให้ปลอดโปร่งสะอาดแล้วก็เย็นสบายแรกๆเลี้ยงกระต่ายสวยงามขายตามตลาดนัดในพื้นที่ภาคอีสานนี่แหละค่ะ แล้วก็ปรากฏว่าได้รับผลตอบรับดีมากๆ จนมีพ่อค้าแม่ค้ารายย่อยมาติดต่อขอซื้อไปขายถึงฟาร์ม ทำให้ตอนนี้ไม่ต้องออกไปขายเองแล้วนะคะ จากนั้นเนี่ยก็ตัดสินใจพัฒนาเลี้ยงเป็นกระต่ายเนื้อขายให้กับลูกค้าที่สนใจเป็นตลาดทางเลือกใหม่ ตอนนี้กระต่ายไม่เพียงพอต่อความต้องการของตามท้องตลาดแล้วค่ะ เพราะว่าทางฟาร์มเนี่ยขยายพันธุ์กันแบบไม่ทัน เห็นแบบนี้มาดูราคานะคะ ราคากระต่ายสวยงามค่ะ ถ้าเป็นลูกกระต่ายอายุ หนึ่ง เดือนเนี่ย ตัวละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ถ้าเป็นกระต่ายเนื้ออายุ สี่ เดือนน้ำหนัก สอง กิโล กิโลละ สามร้อย บาท ตอนนี้สามารถขายกระต่ายสวยงามได้เดือนละไม่ต่ำกว่า สองร้อย ตัว และสามารถผลิตกระต่ายเนื้อได้เดือนละ ห้าสิบ ตัว ทำให้มีรายได้กว่า ห้าหมื่น บาทต่อเดือนนะคะ คุณผู้ชม นี่ต้องบอกว่าเป็นอาชีพเสริมนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจสั่งซื้อกระต่ายนะคะ หรือว่าอยากจะสอบถามข้อมูลการเพาะเลี้ยง สามารถติดต่อได้ตามช่องทางที่ทีมงานของเราขึ้นบนหน้าจอนะคะ คือคุณจิรเมธเนี่ยบอกว่ายินดีให้คำปรึกษาเลยล่ะค่ะ ใครอยากจะสนใจนะ เอาไปต่อยอดสร้างอาชีพในอนาคตก็ได้เลยเหมือนกันค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทางออนไลน์ของ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก นะคะ เพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ